สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ กับ Aroma Studio สำหรับวันนี้พบกับอาจารย์พี อาจารย์จาก Aroma Coffee Academy วันนี้อาจารย์มีเมนูให้ลองไปฝึกทำเซอร์ไพรส์แฟนกันนะครับ มีชื่อเมนูว่า Pink Lover มีส่วนผสมและวิธีการทำอย่างไร ลองไปติดตามกันดูนะครับ เดี๋ยวเรามาทำเมนู Pink Lover กันดีกว่าครับ เริ่มจากกดน้ำร้อน 2 ออนซ์ครับ และใช้ผง white chocolate aroma 3 ช้อนโต๊ะ ต่อจากนั้นคนให้เข้ากัน เดี๋ยวเรามาปั่นเมนู Pink Lover กันนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะเติมน้ำแข็งลงไปเต็มแก้ว ใส่ส่วนผสม white chocolate ที่เราเตรียมไว้นะครับ เทลงไป สตรอเบอรี่อีเดน 2 ออนซ์ แล้วเติมด้วยสตรอเบอรี่ 1 ลูก หลังจากใส่ส่วนผสมเรียบร้อยแล้ว เรามาปั่นเพื่อให้เนื้อละเอียดเข้ากันดี เดี๋ยวเรามาตกแต่งแก้วด้วยมาร์ชเมลโล่กันนะครับ หลังจากนั้นเรานำ Pink Lover ที่ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเทลงแก้วพร้อมจัดเสิร์ฟนะครับ แล้วตกแต่งด้วยวิปปิ้งครีมให้สวยงาม ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่สด เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนู Pink Lover สำหรับวันนี้ใครดูไม่ทัน สามารถติดตามได้ที่ Aroma Studio ทาง YouTube Channel สำหรับวันนี้อาจารย์พี อาจารย์จาก Aroma Coffee Academy ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ